สูตรผมหงอกกลับดำเงางามด้วยสมุนไพรธรรมชาติ เคยไหมที่สูญเสียความมั่นใจเพราะผมหงอก เรามีเคล็ดลับสมุนไพรที่จะช่วยให้ผมของคุณกลับมาดำเงางามอีกครั้งแบบธรรมชาติ 100% ปลอดภัยไม่ต้องพึ่งสารเคมี แค่สมุนไพรในครัวเช่นใบอัญชันสด หรือแห้งใบหูกวาง และน้ำมันมะพร้าวสูตรง่ายๆที่เต็มไปด้วยคุณค่าจากธรรมชาติ จะช่วยคืนสีผม และฟื้นฟูเส้นผมให้แข็งแรง และเงางามทุกเส้น นำใบอัญชัน และหูกวางมาต้มในน้ำสะอาดให้เดือดแล้ว กวนจนได้น้ำสมุนไพรเข้มผสมกับน้ำมันมะพร้าวคนให้เข้ากัน จากนั้นทาให้ทั่วเส้นผมหมักไว้ 30 นาที และล้างออกเพียงแค่นี้ผมคุณจะดำเงางามจนคนทัก แค่ทำตามสูตรนี้เป็นประจำไม่เพียงช่วยแก้ผมหงอก แต่ยังบำรุงผมให้นุ่มลื่นมีน้ำหนักเป็นธรรมชาติ และไร้สารเคมีช่วยให้คุณมีผมที่สวยไปได้ในทุกเวลา อย่ารอช้าถ้าคุณอยากมีผมดำเงางามแบบธรรมชาติลองสูตรนี้เลยแล้วมาบอกผลลัพธ์กับเราที่คอมเมนต์หรือแชร์เคล็ดลับนี้ให้เพื่อนของคุณ